ครับ สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ วันนี้ก็จะพา FC นะครับมาอัปเดทสินค้าหน้าร้านนะครับ ประจำวันที่ 11 เดือน 11 ปี 2566 นะครับ วันนี้วันดีเลยนะครับผมก็ สำหรับสินค้าทางร้านนะครับ ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วง รถไถนะครับผมจำหน่ายนะครับ แล้วก็รถไถปรับสภาพ พร้อมใช้งานนะครับ มีจำหน่ายนะครับ มีให้เลือกชมหลากหลายรายการเลย คันนี้ L5018 นะครับ คันนี้ปี 60 ก็จะมีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ก็เพียงแค่ 439,000 บาทนะครับ คันนี้ L4018 SP นะครับ รถไล่สีเดิมนะครับ พื้นฐานดีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ 389,000 บาทนะครับ ส่วนอีกคันนึงนะครับก็จะเป็น L5018 DT นะครับ คันนี้ปี 59 นะครับ อุปกรณ์ 5 หลังนะครับ หน้าหลังนะครับก็479,000 บาทนะครับ คันนี้ L4508 DI อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับ 269,000 บาทนะครับ ด้านหลังนะครับ L3608 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ พื้นฐานรถไล่แท้นะครับ คันนี้ 289,000 บาท คันนี้ L3408 นะครับ ก็เพียงแค่ 170,000 บาทนะครับ อีกคันหนึ่ง3608 SP อยู่ด้านหลัง 339,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้สวยนะครับ L4018 นะครับ คันนี้ปี 62 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ 369,000 บาทนะครับ ส่วนช่วงนี้ขายดีสุดนะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ อย่างนี้เลยครับ สยามโซล่านะครับ สเปคดีหัวเกียร์ใหญ่นะครับ ขาสกีหนานะครับ เหล็กเต็มๆนะครับ เช่นเดียวกันกับ LCS นะครับ สเปคดีนะครับ หัวเกียร์ใหญ่นะครับ ขาสกีหนานะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมีส่งมอบนะครับ คันนี้เลยนะครับผม สำหรับ FC สบปราบจังหวัดลำปางนะครับ L5018 SP นะครับ คันนี้ มีใบดันกับผานพรวนใหม่นะครับของ LCS นะครับ พื้นฐานเป็นรถไล่ครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกทีนึงครับ คันนี้ใช้กันยาวๆเลย ส่วนที่ตั้งของร้านนะครับ จะอยู่ติดกับถนนท่าล้อห้วยเป้งนะครับ ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองปานนะครับ หรือน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ เทศบาลเมืองลำปางนะครับ ก็ ทางร้านหาง่ายนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็โทรติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ ถ้าถูกใจคลิปที่ทางร้านจัดทำนะครับ ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดถูกใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม ขอบคุณมากนะครับ